สวัสดีครับ วันนี้เวลาว่างของแอดโอนนะครับ
เอ็มเอดี
ว่ามันทำอะไร ไม่วอร์มพีบีกันเลยนะครับ
มันมีอะไรบ้าง
นี่ก็เวลาว่างของผมนะครับ ซึ่งเป็นเวลาว่างที่ไร้ค่าเสียจริง
เดี๋ยวสู้ฟังกูนะ วางโปรก่อนเลยเว้ย
เป็นเวลาว่างที่หาได้ทุกวันครับ เป็นว่างที่สุดยอดครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ เวลาว่างที่นี้หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ โจโจ
จริง
อ่าอันนี้เป็นของผม
จริงหรือเปล่า
จริงดีครับผมไม่ได้อู้ครับ
อันนี้ของผมคืออะไรวะ เฮ้ยทำไมกูวางโปรไม่ได้
ยิงไม่เข้าสักทีวะอ๋อ อ๋อตาย
เย็ดเก้ทำไมกูวางโปรไม่ได้อีอีดอก
พี่ดอก
พูดจริงนะเฟ้ยกูวางโปรไม่ได้
จริงนะครับ ผมอเมริกนะครับ
ผมไม่เล็กนะครับ
อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด อุ้ยปลานักพ่อนักตาพ่อนักตา ยิงเอาอะไรนักนะเออกันไป
โอ๊ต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 
ฮะ อุ้ยยิงเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ที่เราขอไปเมื่อกี้ทำนี้เราดิ เราอยากพิมพ์วันนี้ได้อ่ะเนี่ยพิมพ์นี้เลย เราส่งทางใน
เอาระเบิดน้อยหนาไปแดก อาหารเย็น ใส่หัวปีกันเพื่อยิงให้ถนัด
เนี่ยเราอยากอยากเราอยากได้ระบบเนี้ยเราอยากเลย
ดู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  ยิงไม่โดน
เนี่ย
ดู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 แอะ
เนี่ยถ้า โอ๊ตโอ๊ตทำให้เราหน่อยนะเราอยากได้อย่างเงี้ยโอ๊ต
เออแป๊บนึง
ให้เราคนเดียวนะอย่าห้ามให้ใครนะ
โอ้
ให้ค่าด้วยดี
สิบวิสุดท้าย ที่
เราอยากใช้มาก
กำหนดชะตา ของแอดโอซัมติง
ถ้าโอเคแล้วบอกเราด้วย
สอง หนึ่ง ปูปู เย่